สวัสดีครับพี่น้อง เฒ่าชิ่งพาเลาะแฟน สวัสดีของแล้ว มาเบิ่งวิถีชีวิตการทำมาหาเลี้ยงชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮา ต้องสิเน้นหนักไปทางเฮ็ดไร่ด้วย นี่ก็เป็นไร่อ้อย ฝั่งนี้ก็เป็นอ้อย อ้อยใหญ่ เน้นหนักไปทางทำไร่ทำนาเนาะ ช่วงนี้หมดหน้านา คนก็ขึ้นไร่ สองข้างทางมีแต่ป่าอ้อยป่ามัน เป็นมันใหญ่ ช่วงนี้ก็ดีพี่น้อง เศรษฐกิจดี ราคาก็ดี ตั้งราคามันก็ดีหมด แลงๆ เนาะ ภาพเลี้ยงครอบครัวได้ นา มีแต่ไร่ล้วนๆ พี่น้อง ไร่อ้อย ไร่มัน ไปทางทำไร่ นี่เพิ่นคนเอามันออกแล้ว มีแต่สิเตรียมรอฝน เตรียมลงมือปลูกใหม่ จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮา นา ไร่ ไร่เฮ็ดนา อาชีพหลักเนาะ เพาะเลี้ยงวัว อาชีพหลัก มันงามครับ สองข้างฝั่งทาง ถนนสะดวกสบาย เศรษฐกิจดีพี่น้อง ดี สำหรับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ